ตอนเขาจะไปหาซูคล <rude S 2> no ิปฝากเพื่อนๆกดติดตามเด้อเพื่อจะมาขาคลิปต่อไปไปบ้วยกันเด้อสบายดีเนาะวันนี้มาอยู่กับทีมงานทีมงานเนาะเฮเอฟซีเขาสิไปแดนทั้งปูเสดาน้องเหมึงเนาะเดนสิมารานทีมงานว่าเพป็นมักยังอยู่ทั้งปูเสดานเจ้าท็อปมั้งยังบัตเชียกี้เอาเดี๋ยวมันงยัง เอาละไปพบกันไปตอนนี้อากาศพีกเกินมากหอดตื่นหอดใจไหมขาม้าถึงพูดสเลิร์ดได้เนาะฮัสชีผ้าขึ้นไปเบิงยูฮัสชีขึ้นไปยุ่เทิงได้เนาะเพราะว่าทีมงานเท่าห่างไกลพอดีมาสัตย์เล่นใกล้บ่ได้เพื่อนเราพอดีดีดีมาสัตยตอนนี้ตอนนี้ข้าขึ้นมาหอดเถิงพูดสเลิร์เนาะมามาตัดแขกบาเลยรับเส้นมาสัตย์ มาเบิ่งกวิวเป็นยังขี่สวยงามไปเลยเนาะตันนี้ก็แม่ยองเคียวมาสิแม่กืออะไรฮะสิผ้าขาใหญ่นะคนไปขี่รถจี๊ดส้มวิวอยู่จุดสูงสุดของผู้ชายเราเองเนาะเราไปเผาะกันตอนนี้กําลังขึ้นใบซัน สัานที่สุงที่สุดพรอมพุ้สลาว่าจตอนนี้ก็เมื่อยไรรางกาเขาก็สิขืนหอนมือนเมื่อยอีดิเดี๋ยวไปบอกกันจะ่นไปก้านน้องเขาว่าจน้องนั่งวย้อนผู้สาวนไรย้ับผู้สาวเลยบ่าเขามาป่าเมื่อว่าผู้สาวโดยแบบจะได้ร้องไ่ง้ายุดทายหว่ะบทายเจ้า แมนถ้าจังได้กับวติดจะดีอยู่ไนใจนี่แมนวิวของเมืองพ้นท่องและเมืองปากเซ่นาะเป็นวิวของระว่างกลางแม่น้ำคองเนาะตอนนี้เฮะกัลัาอยู่ที่เชิงผู้เสลาแล้วเนาะสันที่สันที่สามกับว่าอะไรเนาะเดี๋ยวาสิไปบอลที่สูงที่สุดเลย เ้าสิมะทำสร้างภาพเข้ากันเนาะเพืจะได้สร้างภาพคุณเมย์ไร้เมย์ไร้คุด้วยมาเจอหูซิกจะได้เหมือนมวนอยู่มวนมวนมากะผู้สาวกระไรแน่นกว่าข้าเข้าไปส่องางได้เห็นผู้สาวแฟนจะก็ม่าไม่แวนหรอเปื่อจะไหนมือนี่ยเมย์ไร้เนาะเป็นมือก่อนขืนย่างขืนย่างลูกสิบเป็นวิทย์กันที่วะสิบเป็นวิทย์ประสบการณ์ใหม่เนาะนี่กะ ผู้น้ำพระเน่าผู้ที่สนับสนุนเนาะนักเพื่อป่ะสีมาเก็บตอนนี้ฮะกำหอดเป็นทีเห็บหอยแล้วเนาะเป็ที่สูงที่สุดของพุดเสลาแล้วสิผ้าทุกท่านเป็วิวเนาะว่าสิมี้กลมงามซ้ำได้นัดเดี๋ยวทำโบว์น้ำกันเนาะอ๋อกำบะเชิญเป็นทีเห็บหอยแล้วเนาะจะว่าไม่ยั้งหันจะปะเกาะวะ ก็หอยนางสูงก็ที่ว่ามันเป็นยังกี่ข่อยบุเคยสัมผัสมาก่อนได้เนาะรู้สึกว่าสวยสวยงามเลยเนาะเป็นวิวแบบธรรมศาสตร์ได้เนาะตอนนี้ฮะก็มาหอยจุดที่สูงที่สุดอ่ะเนาะวิวงามลไรไปสันนี่ก็แม่นเป็นของเมืองนครปักษ์สี่ไปสันนี่เป็นบ้านคอนไหล

จะมาแ่ากว่าแม่เาาันน้ไป้องมาแ่งกไปากูสาวจะจะเสียยังกูสาวมูขยุสนเกัเสียได้ัไอตอไอตอดเราสีตอดเ้อะกูสาวไเสียเขียวไทยหูหายมนีนะนีไม่ยืนผิดนะจังะงมเน พุซาจะอยู่ห้องเงียบได้ไหมพ่าือทอไรกันบ้างจะย่างขึ้นมาก่บนหนาฮักเนาะบ่๊นี่อะไรกันาฮัก ผู้สาวตอนนี้กำลังลุกหนักลุกจัดสัดจิตุีิสุดวันนี้กำลังลุกไปเนาะอยู่ตะเวนต้นดินเป็นเป็นยังที่สวยงามเลยเนาะนเป็นการพาใหญ่เนาะที่คนลาวชาวพุทธเขามากระลับุษบาเป็นที่นับถือของชาวพุทธทั่วทั้งแผ่นเนาะ ดูชมวิวที่งามินเลเนาะสีคี่ต้องงงกันไหลเดียวแต่ว่าเป็นหนึ่งในผักไก่ก่าวเลยเนาะเป็นยัง่งสวยงามงามท่านธรรมศาสงามท่านศาสนาเนาะเก็การตเพียงเมี่เนาะเยี่ยสิ คลิปหนฮะชิพภาไปลงบนได้ตเตอเนาะเดี๋ยวไปพบกันใหม่เ,เน่มกอดเง้ยเล่มกอดเ,ยเองเยหลังกากบังคิดิบแล้วอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพวกเขาให้คลิปต่อไปนเด้อบ๊ายบาย